สวัสดีค่ะชาวราศีกุมทุกๆท่าน ในคลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทายดวงในเดือนสิงหาคมกันนะคะ ราศีกุมธาตุลมนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นคนโทเทน้ำนะคะ คน ธาตุลมก็เป็นคนที่ทำอะไรว่องไวนะคะ โอเค เรามาเปิดไพ่ทาโร่ดูกันนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ต้องถือว่าเป็นเดือนที่มีโชคนะคะ เป็นเดือนของท่านอย่างแท้จริงนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายจะจับได้ไพ่ The World นะคะ The World ก็คือเหมือนกับเป็นคนที่มีเทวดาคุ้มครองนะคะช่วงนี้นะคะทำอะไรก็มักจะมีคนมาช่วยเหลือนะคะ เป็นพลังจักรวาลพลังบวกนะคะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ เหนื่อยยากอย่างไรก็จะหาทางที่ดีนะคะ ได้เจอเสมอนะคะ ไม่เจอด้วยตัวเองก็จะมีคนมาช่วยเหลือนะคะ ไพ่อีกคู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นไพ่เหมือนกับเป็น ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ เป็นสองใบนะคะ เกิดมีเปิดได้สองใบเลยนะคะ Wheel of Fortune นี่ก็เป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะคะอ่าก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับมรดกหรือว่าอ่าเป็นพวกรถ รถลานะคะ หรือว่าประมาณว่าการเช่าซื้อนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ รวมถึงพวกเอ่อ อ่าเหมือนกับพวกการเล่นหุ้น การเล่นทองคำอะไรพวกนี้นะกงล้อนะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ บางทีก็หมุนกลับไปกลับไปสู่สิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วนะคะอาจจะไปเจอคนที่ว่าเราก็เป็นเพื่อนฝูงของเราที่ไม่เจอกันนานนะคะสำหรับตัวท่านเองนะคะจับได้ไพ่เดทกับหัวนะคะเดทตัวนี้ก็หมายถึงการปล่อยวางนะคะ แล้วก็มีอีกใบหนึ่งนะคะที่แสดงตัวตนก็คือไพ่ Emperor นะ Emperor ก็เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ ก็จะเหน็ดเหนื่อยนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกโซเชียลหรืองานต่างประเทศกับให้ผลดีนะคะ Emperor นี่เป็นหมายถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ แล้วหมายถึงคนที่มีความสามารถนะคะ เรียนรู้อะไรได้ไวนะคะ แล้วก็ ก็ต้องเหนื่อยบ้างนะ จริงๆไพ่ Emperor นี่หมายถึงว่าการที่ว่าเรา สู้สู้ไม่ถอยนะคะ มีปัญญาแก้ไขอะไรได้นะคะ มี challenge นะคะไม่เขาไม่เรียกว่าปัญหาเดี๋ยวนี้เขาจะชอบเรียกว่าแบบมีอะไรที่จะมาทำให้เราท้าทายความสามารถนะคะ และไพ่ Death กลับหัวก็หมายถึงว่าบางทีก็หมายถึงการจบสิ้นปัญหานะคะ บางคนสำหรับความรักก็จะหมายถึงเอ่อการแยกกันอยู่นะคะ หรือว่าการ เอ่อเลิกลากันไปเลยประมาณนั้นนะคะสำหรับ Death กลับหัวตัวนี้นะคะ บางทีก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องงานขาวดำนะคะ ต้องเผื่องานขาวดำไว้หน่อยนะคะ ที่เราอาจจะไม่จำเป็นไม่ต้องเป็นของเราก็ได้อาจจะเป็นเราอาจจะได้เป็นงานขาวดำอะไรพวกนี้ได้ฟังข่าวอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่ไพ่กลับหัวนะคะไพ่อีกใบหนึ่งนะคะอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่เป็นไพ่ดีมากๆนะคะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งของโชคลาภนะคะ คือไพ่ The Sun The Sun พระอาทิตย์เนาะ ก็คือลักษณะของความโชคดีการเลื่อนตำแหน่งนะการได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะทำอะไรคนก็จะมองเห็นนะคะ ไม่ได้ทำไปฟรีๆนะคะ อีกสำรับหนึ่งที่เป็น The Sun ก็จะหมายถึงแบบว่าการเข้าไปสู่ สังคมใหม่ๆนะคะ การเลื่อนตำแหน่งทีมเวิร์กใหม่ๆนะคะ แล้วก็คนรักใหม่ๆนะคะ สำหรับนี้ก็จะเป็นรูปหญิงชายจูงมือกันนะเนาะ เดินอยู่ในทุ่งทานตะวัน บ่งบอกถึงความสุขและอยู่ในตำแหน่งของโชคลาภนะคะ คุณก็จะได้ทั้งโชคลาภทั้งความรักแล้วก็หน้าที่การงานทางธุรกิจอะไรนะ ถึงบอกไงว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ มีไพ่ Temperance เข้ามานะ Life Balance นะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ เอ่อ เจ็ดคทานะคะ ก็ ก็ คล้ายๆกับว่างานมันก็ไม่ใช่ว่านิ่งสบายเราแบบนอนมา มันก็ยังมีสิ่งที่เราจะต้องสามารถที่จะแบบต้องแก้ไขจัดการอยู่พอสมควรนะคะ แต่ก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลือนะคะ ปัญหาที่ว่าเหมือนกับว่าแก้ไม่ได้มันก็ค่อยๆผ่อนคลายนะคะ ตัว Temperance เข้ามาเนี่ย ตัวเป็นเทพ ถือถ้วยน้ำนะคะ เทเข้าหากันเนี่ย ถ้วยก็คือความสัมพันธ์นะคะ รวมถึงการเดินทาง แล้วก็ความสมหวังในความรักนะคะ ตัวไพ่ Temperance ก็จะหมายถึง Life Balance นะ คนได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ Justice นี่ก็หมายถึงกฎระเบียบแล้วก็สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ อยู่ในตำแหน่งของมรณะการเปลี่ยนแปลงนะคะ มรณะนี่หมายถึงการเปลี่ยนแปลง พวกสุขภาพ แล้วก็หมายถึงการเดินทางด้วยเนาะ ก็จะมีด้านนี้เข้ามานะคะ รวมถึงเอกสารนะคะ เอกสารที่เราต้องแบบว่าดูแลมากขึ้นนะคะ ในตำแหน่งนี้นะคะ สำหรับ เอ่อ ปัญหานะคะ หรือเขาเรียกว่า challenge นะคะ สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขนะคะ ก็จะได้เป็นไพ่ Hierophant นะคะ ได้ไพ่ดีเข้ามานะคะ ไพ่สำหรับนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับธรรมชาตินะ แล้วก็ คล้ายๆกับคนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ก็มีความสุขอยู่กับ เอ่อ การอบรมนะคะ การแบบว่าฝึกฝนจิตใจ การนั่งสมาธินะคะ อยู่ในตำแหน่งของ เอ่อ อุปสรรคนะคะ ก็ถือว่า ตำแหน่งที่มันมีปัญหาให้แก้ไข เราได้ไพ่ที่ดีก็คือโอเคนะคะ มันก็ซอฟลงไป เราสามารถที่จะแก้ไขได้โดยการ อบรมหรือว่าศึกษาในปัญหานั้นๆนะคะ บางคนก็อาจจะได้ไป เอ่อ เข้าวัดเข้าวาหรือว่าทำบุญสุนทานอะไรประมาณนั้นนะคะ สามารถที่จะทำให้ปัญหาคลี่คลายไปได้ บางทีส่งเสริมดวงด้วยซ้ำนะคะ ส่วนโชคลาภของท่านนี่ก็ได้ไพ่เดอะซันนะคะ ที่บอกไปแล้วนะคะ มีโชคอะไรเยอะมากมายนะคะ ทั้งโอกาส ทั้งการเลื่อนตำแหน่ง ทั้งความรักนะคะ แล้วก็โชคดีทางด้านธุรกิจนะคะ มันก็ต้องรวมถึงเงินด้วยนะคะ แต่เขาก็อาจจะไม่ได้โชว์เป็นตัวเงินเข้ามานะคะ เอ่อ มี Devil นะคะ Devil มาอีกแล้วนะคะ ดวงดีๆก็มีราหูมาให้ดูอีกแล้ว ราหูก็หมายว่าความหัวร้อนนะคะ ความใจร้อน แล้วก็ตัดสินใจอะไรค่อนข้างจะหุนหันพลันแล่นนะคะ บางทีก็อาจจะใช้จ่ายเงินมือเติบนะ มันอยู่ในตำแหน่งของค่าใช้จ่ายนะคะ ข้างๆก็จะเป็น Tower นะคะ Tower ก็เป็นพวก เอ่อ ที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะเป็นโรงเรียนหรือว่า เอ่อ การค้าของเราก็ได้ เหมือนกับว่าเอ่อร้านค้าของเราอะไรประมาณนั้นทำเลธุรกิจของเรานะคะอยู่ใกล้ๆกับตัว Devil นะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับทางด้านนี้พอสมควรนะคะ Tower ตัวนี้ก็ยังหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์กระทันหันที่ว่าเรา เรานึกไม่ถึงว่ามันจะเกิดอย่างรวดเร็วอะไรพวกนี้บางทีก็อาจจะหมายถึงพวก อุบัติเหตุด้วยนะคะและถ้าเกิดเรามีโอกาสได้คือถ้าเรามีโอกาสรอจังหวะดีๆที่เราสบายใจเราไปทำบุญนะคะเสริมดวงก็จะยิ่งโชคดีเข้าไปใหญ่นะคะ นี่คนดวงดีจริงๆนะเนี่ยเดทเดทที่เมื่อกี้พูดให้ฟังก็มีสองใบนะคะอยู่ในตำแหน่งของตัวเองแล้วอยู่ในตำแหน่งของกัมมะนะคะการเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ บางทีก็การละทิ้งปัญหาเดิมๆหรือว่าสิ่งที่มันไม่ดีมันการจบสิ้นของปัญหาการจบสิ้นการศึกษานะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะสำหรับสำหรับนี้นะคะแต่ก็ตำแหน่งของปุตตะนะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ไพ่ The Star นะคะ ไพ่ The Star ก็คือว่าคุณเริ่มได้นะคะแต่ว่าไม่ต้องเทไปทีเดียวนะคะต้องเอ่อดูดูจังหวะที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของคู่ค้าคู่สัญญานะรวมถึงความรักก็จะได้ไพ่ Empress นะคะก็จะมีความรักนะคะเกิดคนที่มีหุ้นส่วนอะไรก็มีโอกาสที่จะเจอหุ้นส่วนที่เออไว้วางใจได้นะคู่ดีไพ่นี้มันอยู่ในตำแหน่งของปัตตานีเนาะ โอเคก็ถือว่าดีนะมีคนมาช่วยเหลือนะคะแต่ก็มีความวิตกกังวลนะคะท่านมีไพ่เออ The Moon กลับหัวนะคะค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆนะต้องใช้เวลานะอันนี้พวกแต่ว่ามีไพ่ The Sun เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของเออ โชคลาภแล้วโอ้โหคุณก็โชคดีแล้วนะแล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือด้วยนะสำหรับเดือนนี้นะคะ ทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะที่ระวังก็มีแค่ราหูกับ Tower นะคะ การเอ่อบางคนอาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน คือทำนู่นทำนี่ไปเที่ยวมากเกินไปก็ไม่ได้อยู่บ้านเออก็กลายเป็นดีไปนะคะ Tower เนี่ยก็คือไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะบางคนก็ตกแต่งบ้านนะคะตกแต่งฮวงจุ้ยให้มันดีขึ้นนะส่งเสริมดวงของเรานะคะ การใช้จ่ายเนี่ยก็ว่าอาจจะมีการใช้จ่ายที่ว่าอาจจะระวังมากขึ้นหรือว่ามีเรื่องที่เราต้องใช้จ่ายเป็นเงินก้อนโตๆนะคะ Devil นี่หมายถึงความเจ้าชู้ด้วยนะลุ่มหลงมัวเมาในด้านใดด้านหนึ่งอะเนาะ อาจจะมีคนคนมาชอบอะไรก็เออดูดูนิดนึงนะคะมี โอเคอันนี้ก็เป็นไพ่ทาโร่นะคะก็ทายว่าดวงดีแล้วเนาะเพราะว่าอันสุดท้ายก็ได้ไพ่ดีด้วยนะมีพลังบวกหรือว่าสิ่งเร้นลับที่มองไม่เห็นเข้ามาดูแล เราอยู่นะคะแต่เราก็ดำเนินชีวิตไปด้วยตัวของเราเองเนาะ เอาเรามาเปิดไพ่ Oracle สักหนึ่งใบดีกว่านะคะโอ้โหเปิดออกมาแล้วได้ไพ่เบอร์เก้านะคะ Treasure Island เกาะมหาสมบัติโอ้โห อย่าให้พูดนะเกาะมหาสมบัติก็มีแต่โชคดีนะแล้ว keyword ของเขาดีด้วยนะความหมายของเขาก็คือว่า ไม่ใช่แค่แบบเห็นแค่เกาะนะคะมันจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาคุณเองนะคะ เอ่อก็มีอะไรๆที่ดีก็มีเงินเข้ามาเยอะๆ มีทรัพย์สมบัติมีโชคดีนะคะ เป็นโชคที่แบบว่าบางทีก็ไม่คาดฝัน แล้วก็โชคดีทางธุรกิจนะคะ แต่เขาก็แนะนำด้วยนะว่าเออตัวแรกๆของเขาเลยนะ ความหมายเขาก็คือว่าคุณก็จะต้องคิดดีด้วยนะ เพื่อจะสร้างพลัง คิดดีมันถึงจะดึงดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามา แล้วก็ประมาณว่าคิดคิดบวกด้วยนะ และสิ่งที่คุณลงทุนไป เหมือนกับว่าทำงานหนักหรือว่าเอออดทนไปนะคะ เขาก็จะเห็นผลภายในช่วงเวลานี้นะ ไพ่เบอร์เก้านี่เป็นดาวเกตด้วยนะ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคุ้มครองนะคะ ถ้ามีโอกาสหรือว่าอารมณ์ดีๆ สบายๆ ก็ไปไหว้พระขอพรหรือว่านั่งสมาธิดีที่สุดเราชอบแนะนำให้นั่งสมาธิเหมือนกับว่าการที่จิตใจสงบมันจะดึงพลังจักรวาลพลังดีๆเข้ามาได้มากขึ้นนะ โอเค ก็น่าจะมีตามนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขอยู่กับไพ่ The Sun นะคะ โชคดีที่จะเข้ามาแล้วก็ไพ่ The World รวมถึงไพ่ Oracle เกาะมหาสมบัตินะคะ ที่เปิดออกมาในเดือนนี้นะคะ มีอะไรจะแนะนำก็เขียนมามาได้นะคะ ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ขอบคุณค่ะ